มีพ่อพ่อแม่แม่ถามทิวลิปมานะคะ ว่าอยากจะเข้ามาเป็นสมาชิกกลุ่มไลน์เชื่อหนูสิเนี่ยทำยังไงค่ะ รวมถึงเข้ามาถามคำถามเรื่องของการใช้เทคโนโลยีด้วยนะคะ ซึ่งทิวลิปและทีมงานเชื่อหนูสิเนี่ยก็จะคอย standby ตอบอยู่ตลอดเลยละค่ะสำหรับวิธีการแรกนะคะ จะสังเกตว่าทุกคลิปหรือว่าทุกโพสต์ของทิวลิปนะคะ จะมีคอมเมนต์อยู่ใต้คลิปหรือใต้โพสต์ทุกโพสต์เลยล่ะค่ะ ชวนเข้ากลุ่มไลน์แบบนี้นะคะ ให้กดลิงก์เข้ามาได้เลย จากนั้นให้กดเปิดแอปค่ะ เข้าร่วมด้วยหน้าโปรไฟล์ใหม่ค่ะ พิมพ์ชื่อเล่นตัวเองเข้าไปนะคะ แล้วก็ใส่รูปตัวเองเข้าไปค่ะ แบบนี้กดต่อไป เสร็จสิ้น แล้วก็กดเข้าร่วมกลุ่มได้เลยค่ะ กับอีกวิธีหนึ่งนะคะ ให้เข้ามาที่แอปพลิเคชัน Line ค่ะ ให้กดเข้าไปที่คำว่าแชทด้านล่างนะคะ มุมบนขวาเนี่ยจะมีสัญลักษณ์ที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมมนๆแบบนี้นะคะ กดเข้ามาได้เลย ให้มองหาแถบค้นหา Open Chat ค่ะ พิมพ์คำว่าเชื่อหนูสิ ให้กดค้นหาค่ะปึ๊บนี่ก็จะขึ้นมาแล้วนะคะ จากนั้นก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ เข้าร่วมด้วยหน้าโปรไฟล์ใหม่ ใส่รูปใส่ชื่อตัวเองเข้าไปนะคะ เข้ามาเป็นสมาชิกกลุ่ม Line Open Chat ของเชื่อหนูสิกันเยอะๆนะคะ และอย่าลืมนะคะ กดติดตามเพจเชื่อหนูสิเอาไว้เลยค่ะ เพราะหนูอยากให้ผู้สูงวัยทันเทคโนโลยีค่ะ